ฮ้อนเด้อตัวนี้แม่ ฮ้อนๆ ได้แม่เนาะ พุ่นน่ะ
ก็ฮ้อนตัวเนาะ แกงสุกใหม่ๆ อยู่
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ เอาเรียบร้อยพี่น้อง สวดโจ้โก้เลย กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลย เอาแม่ แกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้สด
มาเด้อพี่น้อง กินนำกันเด้อ
จกนี่ก็ได้ เอาพี่น้อง
ข้าวกะฮ้อน ฮ้อน แกงกะฮ้อนบัดนี้
จนพูนเลยแม่ อ้าว โอ้ สดเลยแม่ สดเลย ฮ้อนๆ นี่ละ
มา มา
มาพี่น้องมา นี่ผักอันนั้น ผักไอ้ยังก็บักลิ้นไม้นี่พี่น้องนี่ ยอดมัน
ลิ้นไม้
นี่แม่
แจ่วดีๆ กินเป็นหน่อเป็นหน่อ
สดเลยบ่
สดแล้ว แซ่บ
นี่
สุดยอดเลย
แซ่บของแท้เลยพี่น้อง
ใบอ่อน
<laughs> อ่ะ ยอดอันนี้พี่น้อง ยอดไอ้บักลิ้นไม้ โอ้ สวดจะผูเลยพี่น้อง แกงหน่อไม้ แมงวัน
ฮ้อน ลวกปากลวกคอ เจ้าของบ้านเพิ่น
เจ้าถิ่นหลายหาพี่น้อง <laughs> แมงวันแม่อะไรนะ
เฝ้าบ้าน แซ่บบ่
แซ่บของแท้เนาะ
แซ่บจะขาดเด้อ
<laughs> แซ่บจะขาดนะ สมัยโบราณ แซ่บจะขาดนะติ โอ้ เนาะ
พอเราบอกว่าแซ่บบ่ แซ่บ แซ่บจะขันเด้อ โดดโดดโดด
เจ้าถิ่นก็หลายเนาะ เนี่ย ตักเอาสดข้างรถ มันเป็นหน่อไม้สดพี่น้อง หน่อไม้หลังบ้านเฮา ฝนตกมันมาออกหลายหลาย เผาไว้นำ
หน่อไม้เพชร หน่อไม้บงนี่หน่อน้อย
หน่อไม้กิมซุงครับ มันหวาน ผมเอามาปลูกแต่โดนหน่อไม้เนาะ
3 ปี
3 ปี เออ 3-4 ปีแล้ว
สร้างมันหนุ่มเนาะ
ได้พี่น้องเด้อผู้ใดได้กินได้ข้าวกินกับหยังไอ้ ได้หยังกินกับข้าว <laughs> หิวข้าวแห้ง ไผ่ น้อยใหญ่เลย
ประมาณบ่ได้ ลูกโดด
ใส่แล้ว
เผ็ดติ ลูกโดดเว้ยใส่คำหนึ่งหน่วยเดียวโลด
แกงใส่ เห็ดขอน เห็ดขอนขาวพี่น้อง เข้ากันเลย
โอ้ย เมี่ยนลูกโดดเฮ็ดเส้นเนี่ย
คักขนาดฮะ
อวดดีหลาย อวดเก่งหวะ
เนี่ย
ว่ามันสิบ่เผ็ด
โดดบ่
เออ
พี่น้องตักเอาแม่ ตักเอาเลย
ยำเลยข้าวดีๆ
โอ้แต่ก่อนมักมากเลยพี่น้องอันตอนนะบักเพิ่นบักอันนี้ก่อน
ล้อเหรอ
ล้อบักล้อมัน <laughs> สมัย แต่น้อย พ่อแต่แม่มัน อมให้มันดูดให้หน่อยเนาะมันบ่เผ็ด แกงหน่อไม้สดสุดยอดแล้ว
หิวข้าว
ลมดีขนาดพี่น้อง ลมแห้ง ลมเย็น ฝนสิมานะ เนาะ ครึ้มฝนสิตก มักหลายหนึ่ง
นี่อากาศดีครับ ทายอยู่ว่าบ้านเจ้าของ
เห็ดพี่น้อง ผมว่ามาแกงสดๆ เนี่ยมันแซ่บ มันหวานดีเนาะ คักเลยเด้พี่น้อง ไคกว่าหน่อไม้เฮาไปซื้อมา เฮาซื้อมามันบ่สดนะ มันข้ามคืนสองคืนสามคืนนี่นะครับ มันบ่ค่อยสดปานใด แบบนี้ดีกว่า วัดกันหลายดอก
อันนี้หักมาก็ต้มแกงโลดเว้ย
โอ้ย
มันก็แซ่บแล้วหน่อไม้สด
โอ้ อิ่ม สดใส สดใส อิ่มเลย <laughs> คักหลายพี่น้อง
เก่งไปได้สิ
โอ้ย แซ่บของแท้พี่น้อง สุดยอดนะพี่น้อง แซ่บอีหลี เจ้าถิ่นหลาย
กวนเนาะ
เอาอีกว่ะ โอ้พี่น้อง แกงหน่อไม้สด เป็นหน่อไม้กิมซุงอยู่บ้านเฮาพี่น้อง แซ่บของแท้เลยพี่น้อง แล้วก็ขอโทษขออภัยนำ ถ้ากินบ่สุภาพเนาะ แล้วก็แมงวันหลายพี่น้อง แต่ว่าไคอยู่มันฮ้อน ก็บ่เป็นหยังดอกนะครับ
มันก็บ่ลงดอก
ก็บ่ลงบ่ได้ดอก มันฮ้อน เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Hongpong Channel นะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกซับสไครบ์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ผู้ใดเอาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทางยูทูบแล้วก็แฟนเพจให้พี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งให้เราเฮ็ดคลิปดีๆ เอาพี่น้องบ่มีหยังหลายบ่นี่ เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ